ออกเดินทาง จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ฝากเพื่อนๆติดตามออกเดินทางทั้งทาง Facebook Fanpage และ YouTube Channel แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ